หลวงปู่มหาศิลาเจ้าคุณ
อ๋อกำลังดัง
หินนี่แหละครับหลวงปู่หินเจ้าคุณ เพิ่งได้เลื่อนสมณศักดิ์
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet24.com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ยังไม่ได้กลับกรุงเทพนะครับ อยู่บ้านดูทุ่งตำบลดูทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดยโสนะครับ ก็ มาทุกครั้งนะครับ ก็มาหาพี่พันธ์นะครับ พี่พันธ์แกเป็นคน ชอบสะสมวัตถุมงคลนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มานะครับ ก็ กลับมาหาพี่แกอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ อ้าวสวัสดีพี่พันธ์
สวัสดี
ครับผม วันนี้มีอะไรมาแบ่งปัน
ก็มีรวม้เกจิวันนี้
โอ เยอะแยะมากมายเลย
รวมเกจิ
เดี๋ยวใครที่ชอบวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ เรามีวัตถุมงคลมาแบ่งปัน จากพี่พันธ์นะครับ ศูนย์รวมวัตถุมงคลเลยต้องอยู่ที่นี่นะครับ
ยโสธร
โอ้ ไหนล่ะ หลวงพ่อโสธรเหรอ
ยโสธรนี่หลวงยโสธรก็ต้องมาหลวงปู่
อ๋อ
แสงญาณวโรหรือหลวงปู่แสงจันทโชโต
หลวงปู่แสง อู้นี่รุ่นใหม่เหรอ
รุ่นเก่าครับ
รุ่นเก่า
ปี พันครับ
นี่เหรอ เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
มันปู เหรียญบาทน้ำมนต์
เหรียญใหญ่เลยนะครับเนี่ย
เหรียญบาทน้ำมนต์
ไหน ชื่อรุ่นอะไร
บาทน้ำมนต์
บาทน้ำมนต์นะครับ เป็นตำรวจจัดสร้างเหรอ
ตำรวจจัดสร้าง
มีโล่อ๋อ นี่บูชาเหรียญเท่าไหร่นี่
อันนี้550รวมส่ง
550รวมส่งนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับนี่ เป็นหลวงปู่แสงนะครับมายโสก็ต้องหลวงปู่แสงนะครับ
ผง
เป็นหลวงปู่แสงเหรอ
หลวงปู่แสงเนื้อผงวันนี้
อ๋อมายโสต้องหลวงปู่แสงครับ
ดวงเศรษฐีหลวงปู่แสง
เขามีวัตถุมงคลกี่รุ่นเนี่ย
รุ่นแรก โอ้หลวงปู่แสงมีหลายรุ่นครับทำเยอะ
ทำเยอะเหรอ ส่วนมากลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์สร้างถวาย
ศิษย์สร้างถวายโอ้
ดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐี เนื้อผงนะครับนี่พศอะไรนี่พอรู้ไหมใหม่เหรอ ใหม่หรือเก่า
ประมาณ63
63
63 63ที่63
ทันอยู่ใช่ไหม
พันหลวงปู่เพิ่ง
นี่เท่าไหร่เนื้อผงนี่
พระผง500ครับดวงเศรษฐี
เนื้อผงก็ 500นะครับ ยันเศรษฐีอยู่ด้านหลังนะ
ดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐีใช่ไหม
ดวงเศรษฐี
อ๋อยันดวงเศรษฐี หลวงปู่แสง
ต่อไปมาดูชุด ไอเบญจภาคี
เบญจภาคี
ของหลวงปู่แสง พิมพ์พระรอด
นี่ก็หลวงปู่แสงอ่ะ
หลวงปู่แสงพิมพ์พระรอดพิมพ์นางพญา
อ๋อ ใครที่ชอบเกจิ สายอีสาน หลวงปู่แสงนะครับสายปฏิบัติ
สายปฏิบัติสายวัดป่า
อ๋อนี่มีตะกรุดด้วยเหรอ
มีตะกรุดด้วย ส่องดีๆจะเจอเม็ดพระธาตุของหลวงปู่
อ๋อเหรอ มีเม็ดพระธาตุหลวงปู่ด้วยนะเพื่อนๆ
พิมพ์พระรอดพิมพ์กอ
พิมพ์พระรอด มีสองพิมพ์นะครับแล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับ หลวงปู่แสงนะครับ วันนี้มายโสธรก็ต้องมี เกจิยโสธรนะครับเอามาให้เพื่อนๆแบ่งปันมาแบ่งปัน เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากได้ วัตถุมงคลของหลวงปู่แสงนะครับ เพราะ คนในพื้นที่จะ เคารพ กราบไหว้นะครับหลวงปู่แสงนะครับถือว่าเป็นพระสายปฏิบัตินะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ สร้างถวายนะครับ
เป็นชุดครับชุด
อ๋อนี่บูชาเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าแยกเป็นเหรียญเหรียญละ300ครับ
เนี่ย อ๋อเหรียญละ300
300พิมพ์ พิมพ์เบญจภาคี
อ๋อนี่มันจะเป็นชุดเหรอ
เป็นชุด
อ๋อเป็นชุด
พระผงสุพรรณ
อ๋อ อ๋อเขาทำเป็นชุดชุดนี้ ถ้ายกชุดนี่จะได้ อีกราคาหนึ่งเหรอ
ชุดก็1,100รวมส่ง
อืม
สมเด็จ เอา
นี่ก็หลวงปู่แสงเหมือนกัน
หลวงปู่แสงยานวโล
หลวงปู่แสง
พิมพ์สมเด็จ
เป็นพระผงหลวงปู่แสง พระผงนี่ราคาไม่ค่อยสูงเหรอ
ราคาประมาณนี้แหละครับ 300
โอ้นี่เป็นรูปยืนถือไม้เท้าแล้วก็มี ตะกรุดตรงนี้นะครับ นี่เท่าไหร่อันนี้
300ครับ
นี่ก็300เหมือนกันนะครับนี่ก็300เป็นเนื้อผงครับ
ต่อไปพิมพ์นั่งพญานาค คล้ายพิมพ์หลวงปู่ทวด
พิมพ์อ๋อ นี่ครับหลวงปู่แสงนั่งอยู่บนพญานาคนะครับก็มี จีวรอ๋อหรือตะกรุด
มีตะกรุด
มีตะกรุดนี่ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกันเหรอ
ราคาเดียวกันครับ 300
นี้ 300นะครับตรงนี้300นะครับ
ปิดตา
โอ้มีพระปิดตาด้วย ปิดตามีตะกรุด2ดอก300นี่รวมส่ง
300นี่ 300 นี่ไม่ ค่าส่งอีก50
อ๋อ350รวมค่าส่งใช่ไหม
ค่าส่งรวม
อ๋อ ปิดตานี่ล่ะ
ปิดตานี่ก็เหมือนกันครับ
300เหมือนกันปิดตา
50กับค่าส่งนะครับบวกค่าส่ง50
อ๋อบวกค่าส่ง50 บาท นี่ก็หลวงปู่แสง
หลวงปู่แสง หลายรุ่นบางที
อันนี้ปีอะไรนี่ปี 55 อ๋อ
ก็จำรุ่นไม่ได้ปี 55 นี่รุ่น
มันเยอะเยอะเขาก็ออกเยอะเหมือนกันนะผมนึกว่าไม่ค่อยมี
เยอะครับออกเรื่อยๆครับสมัยหลวงปู่อยู่ลูกศิษย์สร้างถวาย
ลูกศิษย์สร้างถวายนี่300เหรอพวกนี้
350รวมส่ง
350รวมส่งมาเนี่ย350รวมส่ง
พิมพ์พระพุทธเจ้า
นี่ โอ้ นี่ครับ นี่ก็สวยนะ350รวมส่งนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงนะครับก็ถือว่าเป็นเกจิ ชื่อดังทางยโสธรนะครับท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ เป็นพระสายปฏิบัติของ
พระเนื้อดิน
สายพระอาจารย์มั่นนะครับ โอ้นี่สวยเป็นเนื้อดินฮะ
ครับเนื้อดิน
คมชัดเลย เป็นทำคล้ายๆพระกิ่ง นี่เท่าไหร่เหรอ
นี่500ครับ
โอ้นี่500
นี่หลวงปู่มั่น
โอ้นี่หลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่น
ปู่แสงสร้างเหรอ
ปู่แสง
โอ้นี่ก็สวยทำเหมือนเนื้อดินเผาเลย ด้านหลังก็จะมีกรดแล้วก็ เป็นการแบบเหมือนพระธุดงค์ครับ อัฐบริขาร
ซุ้มกอ
หลวงปู่มั่นนี่เท่าไหร่หลวงปู่มั่นเนี่ย
ปู่มั่น500เหมือนกันครับ
500นี่สวย500 โอ้เป็นซุ้มกอ
มีซุ้มกอ หลวงปู่แสง
ซุ้มกอนี่เท่าไหร่เนี่ย
ซุ้มกอนี่ก็300รวมส่ง
350นะด้านหลังก็เป็นหลวงปู่แสงนะครับ
350
ใครสนใจ ชิ้นไหนก็แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรพี่พันธ์ให้นะครับ
หลวงปู่แสง
นี่ก็หลวงปู่แสงเป็นเหรียญ
เนื้อตะกั่วรุ่น 72
โอ้เนื้อตะกั่ว
72 ปี
รุ่นอะไรเจริญสุข
เดินสุข เนื้อตะกั่ว
เนื้อตะกั่วเท่าไหร่นี่
เนื้อตะกั่วนี้800ครับ
800รวมส่งป่ะ
ครับรวมส่ง
อ๋อนี่ตอนที่อายุ 72อ่ะ
72 ครับออกวัดบ้านไก่คำวัดป่าอารัญญาวิ
นี่เป็นรุ่นอะไรนะ
เป็นรุ่นอะไร
หลวงปู่แสง
ดูข้างหลัง
นี่เหรียญเท่าไหร่ในเหรียญนี้
500ครับ
500หลวงปู่แสงนะครับ
ไปดูของหลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่มหาศิลาเจ้าคุณ
อ๋อกำลังดัง
หินนี่แหละครับหลวงปู่หินเจ้าคุณ เพิ่งได้เลื่อนสมณศักดิ์
โอ้นี่พระผง หลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่เท่าไหร่เลย
600ครับ 600นี่แหวกม่านหลวงปู่สมเด็จแหวกม่านหลวงปู่ศิลา
600นะครับ นี่ก็ของหลวงปู่ศิลานะครับสมเด็จแหวกม่านมีสองเนื้อ
มี2 เหรียญ
เป็นเนื้ออะไรมั่งครับนี่พอรู้ไหม
เนื้อผงพุทธคุณนะครับ สมบ้านสมอะไร
นี่เท่าไหร่นี่
เหรียญละ350
350นะครับนี่ก็เป็น พระสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อมหาศิลานะครับหลวงปู่มหาศิลานั่นแหละครับ ที่วันนั้นท่านก็ไป ปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับ
มีพิมพ์พระรอดออกวัดโพธิสะอาด
นี่ก็หลวงปู่มหาศิลา
หลวงปู่มหาศิลาพิมพ์พระรอด
โอ้นี่เอาเขาเขียนไว้ข้างหลังปู่หินนะ
ครับ
อ๋อเขาชื่อปู่หิน
ท่านชื่อปู่หิน
ปู่หิน นี่เท่าไหร่พระรอดนี่
พระรอดนี่500รวมส่งครับ
500 500สมเด็จแหวกม่านนี่300เหรอ
350
350นี่เป็นพระอะไร
รุ่นบุญญาพินัน
ภาคใต้เหรอ
ภาคใต้ปี2549
หลวงพ่ออะไร ภาคใต้ โอ้ได้มายังไงเนี่ย บุญญาพินัน
เพื่อนส่งมาให้
2549เหรอ
มี2เหรียญ
เพื่อนส่งมาให้
เพื่อนส่งมาให้
แล้วไม่รู้วัดเหรอเนี่ย
วัดก็ทางใต้นะครับ
ทางใต้ นี่บูชาเท่าไหร่เนี่ย
เหรียญละ500ครับ
เหรียญละ500เป็นพระผงนะครับ อันนี้ไม่รู้ที่ไปที่มาเหรอ แต่เป็นพระสายใต้ใช่ไหม
สายใต้
รูปทรงใหญ่นะนี่เหมือนจตุคามเลย
ปิดตาหลวงพ่อคง
ปิดตาหลวงพ่อคง คงไหนเนี่ย
วัดตะเคาะ
วัดตะเคอ
นครราชสีมา
อ๋อหลวงพ่อคงวัดตะเคอ นี่บูชาเท่าไหร่เนี่ย
500รวมส่ง
500รวมส่งครับปิดตานะครับสวย
กล่องแล้ว
อ่ะนี่สมเด็จจากไหน
ไม่ทราบที่2 เหรียญ
อ๋อไม่ทราบที่
เห็นเนื้อมันสวยเลยเก็บไว้ เหรียญนี้มีจาน
เพิ่มบารมี
เหรียญนี้มีจาน
ไหน มีจานด้านหลัง ไม่ทราบที่นี่บูชาเท่าไหร่นี่
เหรียญละ300
300
ขุนแผนพระอาจารย์เสรี
ขุนแผนพระอาจารย์เสรี
คุณยาวชิโลครับ
นี่ ขุนแผนนี้เท่าไหร่นี่มีตะกรุด 3 ดอก
ขุนแผนนี่ก็ 300
อ๋อ300รวมค่าส่ง
แล้วก็ส่ง 350สมเด็จหลวงพ่อคูณตะกรุด 3 ดอก
350 สมเด็จหลวงพ่อคูณ ตะกรุด3 ดอกอันนี้รู้ที่ไปที่มาใช่ไหมอ๋อนี่ด้านหลังมีหลวงพ่อคูณ
นะครับ คูณวัดบ้านไร่
นี่เท่าไหร่นี่ก็300หรอ ฮะ
ฮะ
นี่เท่าไหร่นี่หลวงพ่อคูณนี่
พ่อคูณ350
อ๋อ
วัดโบสถ์แจ้ง นางพญาวัดมหาธาตุ
หาธาตุไหนยโส
ยโสธร
วัดมหาธาตุยโสธร เอ๊ะทราบข่าวว่าเขาจะมีวัตถุมงคลกำลังจะปลูกเสกเหรอ
ปลุกเสกเป็นของ ปกครองของ เป็น
นี่เท่าไหร่นี่
พระศุกร์250
250
พระรอดไม่รู้ที่
นี่ก็ไม่รู้ที่อีก ไม่รู้ที่นี่เท่าไหร่นี่
250
250นะ สำหรับ วัตถุมงคลชุดนี้ก็น่าจะหลักๆเป็นของหลวงปู่แสง หลวงปู่แสงที่ว่าเกจิ ยโสธรนั่นแหละครับเพื่อนๆถ้าสนใจอยากได้แล้วก็มี หลวงปู่มหาศิลา ก็ไม่เยอะนะครับแต่หลักๆจะเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่แสงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาหาพี่พันธ์ได้นะครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามมารับชมครับผม